ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะนำเสนอธุรกิจเทรนเนอร์ออนไลน์นะคะ ซึ่งมีอยู่ทั่วไปนะคะ เพราะว่าในปัจจุบันนี้มีคนรักสุขภาพมากเลยค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเป็นโรคกันเยอะนะคะ ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอค่ะ ลักษณะของงานนะคะก็คือวางแผนการออกกำลังกายและการกินแบบสุขภาพดีค่ะ โดยเขาจะเน้นทุกอย่างเลยนะคะ ที่จะทำให้ไม่เกิดผลเสียต่อร่างกายค่ะ ส่วนในเรื่องของคอยให้กำลังใจเสมอกับผู้ที่สนใจเข้าร่วมนะคะ ก็คืออยู่ที่ความสมัครใจของลูกค้าเองด้วยค่ะว่าจะทำหรือเปล่า อันนี้จะคอยทำทุกอย่างเพื่อให้แบบมีความหวังนะคะ จะได้แบบเป็นผลดีต่อลูกค้าด้วยค่ะ เพราะถ้าเกิดพูดอะไรไม่ดีไปก็จะทำให้รู้สึกผิดหวังได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องคอยให้กำลังใจตลอดค่ะ ให้คำปรึกษาเรื่องสุขภาพก็เราจะเน้นเรื่องการกินเป็นพิเศษโดยดูว่าลูกค้าชอบกินในมุมไหนหรือว่าผิดแปลกไปหรือเปล่าอาจจะทำให้สุขภาพไม่ดีได้ค่ะ ความต้องการที่จะเก็บข้อมูลของลูกค้านะคะ ก็ ก็ต้องรู้เป้าหมายแล้วก็ข้อมูลต่างๆของผู้เรียนด้วย เพราะเราไม่แน่ใจว่าผู้เรียนเป็นแบบไหนค่ะ ออกแบบเมนูอาหารให้ผู้เรียน เพราะบางทีลูกค้าอาจจะกินแบบไม่ค่อยดี กินไม่ค่อยตรงจุด หรือว่ารับอาหารอาหารที่ไม่มีประโยชน์เลย ส่วนวางโปรแกรมออกกำลังกายนะคะ ก็คือจัดขั้นตอนเลยว่าเขามีสรีระแบบไหน ต้องทำยังไงถึงจะค่อยๆลดไปทีละดับค่ะ นี่นะคะ เป็นรูปภาพตัวอย่างค่ะ ก็จะฝึกตลอดเลยนะคะ เพราะถ้าเกิดเราหยุดออกกำลังกายไป คือถ้าเกิดมันไม่ต่อเนื่องก็คือสุขภาพเราจะเสียแล้วมันก็จะทำให้เราอ้วนไวกว่าเดิม เพราะฉะนั้นเราต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการออกกำลังกายใหม่นะคะ เทรนเนอร์เขาจะมีประสบการณ์เรื่องนี้เป็นอย่างดีค่ะ เพราะว่าเขาเคยผ่านจุดนั้นมาก่อน ก็นี่ก็จะเป็นภาพตัวอย่างนะคะ จะออกกำลังกายที่บ้านก็ได้ หรือว่าเราจะเป็นครูฝึกสอนออกกำลังกายก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่เราสมัครใจอะค่ะ คือทำธุรกิจได้มากเลยค่ะ เทียบเท่ากับการทำงานทั่วไปนะคะ ก็ประมาณหมื่นกว่าบาทค่ะ ประมาณสองสามหมื่น ถือว่าคุ้มนะคะ การทำอาชีพนี้ ต่อไปก็เป็นวิธีการเก็บข้อมูลนะคะ แยกประเภทลูกค้าออกเป็นขั้นตอนก็คือลูกค้าแต่ละคนจะไม่เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องเรียงลำดับการขั้นตอนให้เป็นหมวดหมวดไปนะคะ บันทึกความเปลี่ยนแปลงก่อนและหลังการออกกำลังกาย คือมันต้องบันทึกไว้ก่อนเลยค่ะว่าดูก่อนว่ามีอะไรลดไปแล้วบ้าง เพราะบางทีถ้าเกิดเราไม่บันทึกอะไรไว้เลย เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง ส่วนจัดตารางการใช้ชีวิตให้เหมาะสมแบบปลอดภัยของโลกนะคะ ก็คือส่วนใหญ่มันจะมีปัญหาเรื่องการกิน บางคนเคี้ยวไม่ละเอียด หรือว่าบางทีกินเร็วเกินไป หรือบางทีก็อยู่กับที่จนทำให้เกิดเป็นไขมันสะสมขึ้น เพราะฉะนั้นเราต้องมีการจัดเก็บตั้งแต่การออกกำลังกาย การกิน ไปจนถึงการใช้ชีวิตแล้วก็การทำงาน การทำงานก็มีส่วนที่ทำให้อ้วนแล้วก็มีโรคติดตัวได้ เพราะฉะนั้นเราต้องดูให้เป็นหลักการค่ะในเรื่องการเก็บข้อมูลนะคะ ส่วนในเรื่องของเหตุผลในการจัดเก็บรายละเอียดของลูกค้านะคะ ก็เพื่อนำไปปรับเปลี่ยนในรูปแบบการออกกำลังกายที่ทันสมัยกว่าเดิม ก็คือเราจะไม่ทำแบบซ้ำๆ เราต้องมีแบบเทคนิคใหม่ๆ เพื่อให้แบบดูไม่น่าเบื่อจนเกินไป หรือว่ามีความเครียดจนเกินไป เพราะสมัยนี้มันค่อนข้างยากแล้วก็มีการทำที่ผิดเกินคาดค่ะ ส่วนเป็นประโยชน์ต่อตัวลูกค้าเองและกับองค์กรในการพัฒนาต่อไปนะคะ คือมันจะส่งผลดีทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ เพราะมันจะเป็นข้อมูลที่สามารถทำให้เราก้าวไปสู่จุดที่ดีขึ้นได้ค่ะ สามนะคะ เพื่อยกระดับให้สูงขึ้นทุกยุคทุกสมัย ก็คือสมัยนี้มันเปลี่ยนไปแล้วอะค่ะ เราจะทำเองก็ได้หรือจะให้เทรนเนอร์ก็ได้นะคะ ก็ส่วนใหญ่แล้วมันเป็นไปตาม ช่วงของ ของอนาคตนะคะ ว่าเราจะเริ่มลงมือทำหรือเปล่า ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ